One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนนะคะ ในช่อง Numepetch Channel วันค่ะ วันนี้คุณครูมีบทเรียนนะคะ เรื่องหลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์นะคะ ค่ะ นาฏศิลป์ไทยนะคะจำเป็นต้องใช้หลักในการแสดงนะคะ เกี่ยวกับด้านนาฏศิลป์ไม่ว่าจะเป็นนาฏยศัพท์ภาษาท่านะคะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นอันมากนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนาฏยศัพท์กันนะคะ ซึ่งก่อนเรียนเราจะมีการดัดมือหน่อยนะคะ ดัดมือดัดตัวหน่อยนะคะค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนนั่งพับเพียบเหมือนคุณครูนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ส่วนใครที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือหน้า จอแท็บเล็ตนะคะ นักเรียนก็หามุมดีๆนะคะ เพื่อที่จะฝึกปฏิบัติพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวคุณครูรอเพื่อนๆก่อนนะคะ ขยับตัวเอง ขยับมุมให้ได้มุมนะคะ จะขยับลงมานั่งที่พื้นก็ได้นะคะ แล้วก็ดูที่จอนะคะ โอเคได้แล้วนะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาดัดมือกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนส่งมือออกไปด้านหน้านะคะ ข้างใดก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ กดกดปลายนิ้วนะคะ เข้าหาลำตัวนะคะ แบบนี้นะ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดีมากค่ะ ทีนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเมื่อกี้ทำข้างซ้ายเราก็เปลี่ยนเป็นข้างขวานะคะ ถ้าใครทำข้างขวาก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายได้เลยนะคะ แขนจะต้องตึงนะคะ นักเรียนดูแขนนะคะ ห้ามงอแบบนี้นะ ตึงออกไปก่อน แล้วก็กดปลายนิ้วเข้ามานะคะ เข้าหาลำแขนนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ ให้นักเรียนหงายมือนะคะ หักข้อมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ดัดแบบนี้นะ อ่ะ ดูตามนะคะ ดูตามนะ แล้วปฏิบัติด้วยนะคะ อ่ะ นับพร้อมกันกับคุณครูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ให้นักเรียนสะบัดมือสองข้างนะคะ เพื่อไม่ให้ปวดข้อมือนะคะ อ่า เป็นการดัดมือก่อนที่เราจะเรียนรำนะคะ เอาละทีนี้ จีบ จีบคว่ำค่ะ เด็กๆจีบคว่ำนะคะ ตั้งวงขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ ปึ๊บ อ่า ได้ไหมคะ จีบคว่ำ กางแขนออกนะคะ ให้สุดเลย แขนตึงนะคะ อ้าว นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดีมากค่ะ ทีนี้จีบหงายค่ะ นับอีกสิบครั้งค่ะ ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า มีคนปวดแขนแล้ว สะบัดมือค่ะ คุณครูรู้มีคนปวดแขนแล้ว อ่ะ สะบัดเบาๆนะ ไม่ใช่สะบัดปุ๊บ แขนหลุดไปไม่ได้นะคะ ขอเบาๆนะ พอเวลาเราทำอะไรเนี่ย เราต้องค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆฝึกปฏิบัตินะ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเนี่ย เส้นเนี่ยที่มันอยู่ด้านในค่ะ มันก็จะมีการยืดหยุ่นผ่อนคลายได้นะคะ เอาละ ทีนี้หลังจากที่เราจีบคว่ำจีบหงายแล้วมีอะไรอีกนะ อ่ะตั้งวง เพื่อนๆบอกว่าขอตั้งวงหน่อย อ่ะตั้งวงค่ะ อ่ะตั้งวงนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะตั้งวงกลางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตั้งวงล่างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ เอาละสะบัดมือนิดหน่อย ดีมากค่ะ อ่ะ ค่ะ นาฏยศัพท์วันนี้นะคะ ที่เราจะมาเรียนเป็นนาฏยศัพท์ส่วนเท้านะคะ ซึ่งจะมีท่าแรกก็คือท่ากระทุ้งเท้า สอง กระดกเท้า สาม ก้าวไขว้และสี่ ก้าวข้างนะคะ ซึ่งมีด้วยกันสี่ท่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันทีละท่าเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วให้ลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์กันเลยค่ะ
ค่ะเรามาดูนาฏยศัพท์ท่าแรกกันก่อนนะคะคือท่ากระทุ้งเท้านะคะให้นักเรียนยืนตามคุณครูนะคะก้าวเท้าไปด้านหน้าข้างใดข้างหนึ่งก้าวไปข้างหน้านะคะเราจะใช้เท้าหลังนะคะในการกระทุ้งเท้านะคะ วิธีการใช้ก็คือใช้จมูกเท้ากระแทกกับพื้นเบาๆนะคะดูนะคะย่อเข่าลงก่อนนะคะทุกครั้งเสร็จแล้วก็ กระทุ้งอย่างนี้นะคะเรียกว่ากระทุ้งเท้านะคะลองทำใหม่พร้อมกันค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่ากระทุ้งเท้านะคะหากมีจังหวะของดนตรีมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแบบนี้นะคะ ค่ะมาดูการก้าวไขว้นะคะการก้าวไขว้คือการยืนให้เท้าไขว้กันนะคะโดยทิ้งน้ำหนักตัวที่อยู่เท้าหน้าที่ก้าวไขว้นะคะก้าวไปนะคะเสร็จแล้วส่วนเท้าหลังเนี่ยค่ะวางส้นและเปิดเท้านะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูด้านข้างนะคะเรียกว่าก้าวไขว้นะเห็นไหมคะลักษณะขาสองข้างมันจะไขว้กันอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูด้านข้างนะคะ อ่ะด้านข้างพอเราก้าวเท้าไปปุ๊บ ใช่ไหมคะนักเรียนเปิดส้นเท้าหลัง ตรงนี้คือบริเวณที่เราเปิดส้นเท้านะคะอ่านี่เรียกว่าก้าวไขว้นะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการกระดกเท้านะคะคือการยกเท้านะคะด้านหลังแล้วถีบน่องไปนะคะก้าวแล้วก็กระดก คือยกขาหลังขึ้นนะคะอ่าข้อสำคัญในการกระดกเท้าคือต้องดันเข่าไปด้านหลังนะคะค่อนข้างไปด้านหลังจึงจะสวยนะคะถ้าแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ถ้ามาดูภาพด้านข้างกันค่ะ อ่ะก้าวเท้าไปปุ๊บนะคะ ทีนี้ย่อตัวลงนะคะ แล้วกระดกขึ้นนะคะเห็นไหมคะ กระดกขึ้น อ่าแบบนี้ถีบน่องออกไป นะคะเรียกว่ากระดกเท้านะคะอ่า ค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นการก้าวข้างนะคะการก้าวข้างเนี่ยเป็นการก้าวเท้าไปด้านข้างลำตัวนะคะ อ่าดูนะคะลักษณะการก้าว พอก้าวออกไป แล้วก็หลบ หลบเข่าด้วยนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าหลบเข่านะคะอ่ะดูใหม่นะคะ ก้าวไปด้านข้างแล้วหลบเข่า อย่างนี้นะคะเราจะก้าวไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่ในบทเพลงหรือในท่ารำ หลบเข่าเรียกว่าก้าวข้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทบทวนตั้งแต่ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่ากระทุ้งเท้า ก้าวไป ปึ๊บ กระทุ้ง ตึง อ่า นี้เก็บเท้าค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ เป็นการกระดกเท้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า ย่อแล้วยกขาขึ้น อ่า ต่อไป ก้าวไขว้ ก้าวขาไขว้ไปด้านหน้า เปิดส้นเท้าหลังนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ท่าที่สี่คือก้าวข้างนะคะ ก้าวไปด้านข้าง แล้วหลบเข่าแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาท่านาฏยศัพท์ส่วนเท้าไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่ท่าใช่ไหมคะ นั่นก็คือท่าแรก กระทุ้งเท้า ท่าที่สอง กระดกเท้า ท่าที่สาม ก้าวข้าง ท่าที่สี่ ก้าวไขว้ค่ะ มีทั้งหมดสี่ท่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาเรียบร้อยแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติท่าและนักเรียนประเมินการปฏิบัติท่าด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ ว่าอยู่ในขั้นดี พอใช้หรือควรปรับปรุงนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ในสมุดนะคะ คุณครูได้ทำตัวอย่างไว้แล้ว ให้นักเรียนศึกษาจากที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคุณครูให้วาดรูประบายสีด้วย นักเรียนวาดรูปและระบายสีให้สวยๆนะคะ และกลับมาพบกับคุณครูพัฒนันได้ใหม่ในคราวหน้ากับคุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนในช่อง Numepetch Channel วันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ